เหตุไรที่ได้เกิดไอ้ธนาคารปูนี่ขึ้นมาช่วยเล่าให้ฟังสักนิด
คือที่จริงสาเหตุจากที่ต้องมีธนาคารปูเนี่ย โดยทรัพยากรปูม้านี่มันลดลงพอลดลงเนี่ยโดยโดยคนที่เป็นชาวประมงเองเนี่ยคนที่มี มีอาชีพตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต้องคาดรายได้ตรงนี้ไปนะเพราะว่าปูม้าเนี่ยเป็น
อืม
เป็นสัตว์น้ำที่ทำเศรษฐกิจให้กับชุมชนบ้านเรา
อืมอืมอืม
แต่ก็ให้คนกินเนี่ยอยากจะกินปูม้าที่มันร่อยแบบบ้านเรา
ครับ ร้อยนะร้อยเนื้ออ่า
นะครับดังนั้นมันก็เลยมีที่มาของการทำธนาคารปูม้า
ครับ ครับ
นะครับโดยณตอนนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลก็สนับสนุนโดยเป็นมติของคณะรัฐมนตรีผ่านสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและก็มาลงมาพื้นที่ของมหาลัยวิทยาลัย
อืม อืม
รวมแต่ละพื้นที่ไม่ว่ามหาลัยที่อยู่จังหวัดไหนเขาก็รวมทำให้ชุมชนเนี้ยมารวม
อ่า กับ กับชุมชนนะอ๋อ
ทำธนาคารปูม้าตอนนี้ของจังหวัดนครเองเนี่ยประมาณสี่สิบห้าสิบเอง
ครับ อืม
สุราษฎร์กาสิบเองที่
โอ้
ที่ผมนี่ก็ช่วยช่วยกันดูแลนะครับ
ไม่ อ่าซึ่งเกิดมาสักกี่ปีได้ที่ชาวบ้านทำกันมา
ที่จริงแล้วเริ่มเริ่มปูม้าเริ่มมีคิดตั้งแต่ปีสี่แปด
โอ้
จากที่ว่าเมื่อก่อนเราจับปูม้าได้วันละเป็นร้อยกิโล
นานเลย ครับ อืม
ร้อยกิโลเหลือห้าสิบกิโล
อืม
ปีสี่แปดเหลือสองกิโล
ได้
พอเหลือสองกิโลก็เลยต้องไปเรียนรู้ดูงานเสร็จแล้วเอามาพัฒนาบ้านเราทำธนาคารปู
อืม อ๋อ
แบบกระชัง
ครับ
ชาวบ้านก็เอาปูมาไหวมั่งไม่ไหวมั่งเพราะว่าทุกคนดังไม่ไม่รู้ว่า
อืมอืมอืม ก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะเออเออเออ
ยังไม่เข้าใจอะไรที แต่พอแรกจากนั้นก็มีทางอาจารย์มหาลัยวิทยาลัยนะครับดรอมรรัตน์นะครับดรกบ
ครับ
เอ่อมารวมกับกลุ่มอนุรักษ์ตรงนี้
อืม
ก็เลย
เกิดขึ้นมานะอ่าอ่า
รวม ระดมทุนขึ้นมาสร้างอาคารรวมกับสมาคมรักทะเลไทยอบตท่าศาลา
อ่า ครับ ครับครับ
นะครับมหาลัยวิทยาลัยก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีทั้งฝักปูอะไรมาให้
ครับ ครับครับ อื ม
มาเรียนรู้กระบวนการแกก็บอกในเชิงวิชาการ
ครับ
พวกเราก็ใช้ประสบการณ์ในการที่จะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะอื
รวมกันคือจะครับส่วนตอนนั้นเย็นเนี่ยเด็กๆจะมารวมปล่อยปูชาวบ้านตะนักขึ้น
ม ครับ
ปีสี่แปดปีห้าแปดที่เราเริ่มทำเป็นรูปธรรมเนี่ย
สิบปีนะสิบปี
ครับ อ๋ออันนี้สิบสิบเก้าปีแล้ว
ไม่ว่าไม่ว่าเริ่มสี่แปดถึงห้าแปดนะ
อ่าครับแล้วก็พอห้าแปดเนี่ยพอห้าแปดเนี่ยเรามาเริ่มทำเป็นตั้งก่อนเนี่ยพอเริ่มตั้งทำเป็นตั้งเนี่ยชาวบ้านมาบดยากู้
อืม
เอ่อตอนนั้นหกร้อยกว่าแม่แม่ปูนะ
อืมครับ
จากใช้เวลาหกเดือนแต่พอมาปี
ครับ
อ่าหกห้าเก้าหกศูนย์หกศูนย์
ครับ
หกศูนย์หนึ่งพันเจ็ดร้อยแม่มันเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
จากที่ว่าเราปล่อยปูปล่อยปูทุกวัน
อืม อืมอืมอืมครับ
นะครับแต่ปูมาที่สลัดไข่แล้วเอาไปไหนเอาไปค่าย
การเนื้ออย่างเนื้ออย่างใจได้นะ
เพราะว่ามันก็ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า ปูมาที่มันสลัดไข่แล้วก็ เอาไปค่ายแล้วเอาไปค่ายเอาเงินที่ได้เนี่ยไปบริจาคให้โรงเรียนอีกทีนึง
ใช่ใช่ ใช่ โอ้ได้เกิด
ค่าใช้จ่ายค่าพุ่งค่าไฟเราก็ไม่จ่ายคอยตัด
กา
การน้ำมันไปปล่อยปูทุกครั้งที่เราต้องออกเรือออกไปปล่อยอ่ะอ่ามันก็ต้อง
กา
นี่แต่ว่าเราไม่เคยฮักเนี่ยในไล่ๆชุมชนข้างๆหมู่บ้านเนี่ยได้ประโยชน์รวมกัน
ดี ครับ
นะครับผลักดันเรื่องเครื่องมือที่มันทำลายล้างระบบนิเวศ
ครับ ครับ ถึงเขาเข้าใจขนาดไหนจากบ้านนี้ให้ความร่วมมือเต็มเต็มที่แล้ว
ก็ทุกวัน ครับทุกวันนี้เพราะว่าทุกคนติดปลูกไข่นกกระดองมารักตัวนี่พอมันมีมูลค่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
ตัวก็เป็นร้อยเลย
อืมใช่ใช่ใช่
มันสามารถที่จะซื้อ
ถือใกล้กันนี่นะอ่า
นั่นแหละแต่ทุกวันนี้เนี่ยชาวบ้านเอามาบริจาค
อ่าอ่า
บางคนได้ตัวก็เอามาตัวหนึ่งท่องตัวก็เอามาท่องตัวแล้วแต่นั่นบาง
อ่า อ่า อ่าอ่าแล้วแต่มากหน่อยนะ
ครับแล้วก็ ผู้มาทีมันติดอวนมากับรถเก็บไว้ให้ดี
ครับ
บางตัวก็มันกะตีมาตายมั้งก็ไม่ได้ทำเพื่อนั้น
อืมก็ไม่ดีอันธรรมดาธรรมดา
อย่างน้อยก็ทำให้คนในบ้านเราเนี่ยมีจิตสำนึก
ครับ
สร้างให้คนอื่นได้เห็นคุณค่าของ
ครับ
คนบ้านเราว่าโอ้เขาไม่ใช่จับอย่างเดียว
ครับเออ ไม่ใช่ห้าอย่างเดียวนะไม่ใช่ทำลายอย่างเดียวนะ
ใช่ ก็ต้องปล่อยผู้คืนสู่ธรรมชาติกัน
ครับ ถึงกี่วันเราไปปล่อยที่หรือว่าปล่อยเรื่อย
ก็ที่จริงพอว่ามันสักไข่แล้วรู้ว่าใดชาวบ้านที่ปลูกมาไข่ที่ดำมาบริจาคว่าเช้าเนี่ยวันเย็นก็มันสลัดไข่
ๆออกลูกอ๋อครับ
เราก็พาไปปล่อยส่วนมากจะไปปล่อยตอนตีห้าตีหกประมาณ
ครับถึงระยะห่างจากชายฝั่งไปถึงจุดที่ปล่อยอันสัก
ก็ผมวิ่งออกไปประมาณสักแปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลครับวิ่งออกไป
โอ้ในรัศมีเนี่ยนะ
พอตรงนี้น้ำมันแห้งมาก
โอ้ครับ
เมื่อบางพื้นที่เนี่ยก็เราว่าเป็นพื้นที่น้ำใสเป็นดินทรายเนี่ยเขาก็ปล่อยห่างๆจากหาดประมาณสักยี่สิบสิบเมตรได้ครับ
ครับ ครับ ครับถึงนี้เอ่อเคยที่เจอเอ่อที่เอ่อชื่อปีไรนี่ที่ลาวให้ฟัง
อ๋อผมชื่อบังมูครับเป็นนายกสมาคมประมงพื้นบ้านที่นี่ครับ
บาง ครับนะชื่อชื่อชื่อเต็มเต็มชื่อเต็ม
อ่า พื้นบ้านในทุ่ง ชื่อนายเจริญโตยแต้ครับ
ครับผมขอบคุณครับบางมู่ขอบคุณมากครับ วันที่
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มอนุรักษ์ประมงพื้นบ้านหรือว่าสมาคมประมงพื้นบ้านในทุ่งตรงนี้เนี่ยมีกิจกรรมทุกปีกิจกรรมใหญ่ๆก็คือการทำบานปลานะครับมาณตอนปีนี้เนี่ยจะเริ่มวันที่สามนะครับจึงเป็น
ครับ อืม
ในหนึ่งปีเนี่ยเราจะทำเพียงหนึ่งครั้งนะครับ
โอ้
ทำบานปลาหมายถึงว่าเอาไม้ไผ่ไปปักนอกเล่แล้วก็ใช้ทางมะพร้าวปลูกนะครับโดยความร่วมมือ
อ่า ครับ
การสนับสนุนจากกรมประมงมั่ง
ครับ
สมาคมรักทะเลไทยนะครับที่ว่าเราได้งบประมาณปีนี้เนี่ยได้งบน้อยก็ต้องทำแบบภาษาน้อยเนี่ยสร้างไม้ไผ่มาเร็ว
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็รอในวันที่สามเมษายนเนี่ยจะเริ่มทำเพราะถ้าไปข้างหน้าเนี่ยเป็นการที่ศีลอดซึ่งชาวบ้านก็อาจจะไม่รอด
ทำไม่ได้ครับ มันมรสุมเลยแล้ว ครับ
อาจจะไม่มีแรงในวันนั้นแล้วก็เลยคิดค้นแล้วก็วางแผนกันเพื่อที่จะทำแนวเขตอนุรักษ์
อ่า อ่าโอเคโอเค ครับ
ถ้าว่าแนวเขตนี้เรากันคนไม่ให้ทำมากินไม้ไม่ใช่ครับ
มัน ไม่
คนที่ใช้เครื่องมือที่ถูกกฎหมายมากินได้
ให้ทำนะแต่ว่า
นะครับให้ทำ ในส่วนของคนที่ใช้เครื่องมือผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
คุณอยากฆ่าแบบนี้เราข้อกันนะครับเพราะว่าหนึ่งในส่วนของกฎหมายคุณทำผิดอยู่แล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเนี่ยเนี่ยต้องแรงต้องแรงควักไปถึงอ่ากลุ่มบางกลุ่มนะที่ยังทำผิดกฎหมายนะ
ในส่วนอืม ครับ ครับก็ปรับเปลี่ยนเครื่องมือนะครับเพราะว่าถ้าว่าไม่นานแล้วทรัพยากรเราก็
นั่นแหละ อืม อืม
ไม่มีลูกหลานต่อไปนานเราก็ข้างหน้า
อืม เบียนตัวเองนี่
ไม่ตัวเอง
<laughs> เบียนตัวเอง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทรัพยากรเราก็ต้องพึ่งพามันในอนาคตต่อไปข้างหน้าถ้าเรายังทำลาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
โดยที่ไม่บรรยะบรรยังนี่ผมคิดว่าอนาคต
ครับ มัดไม่เลือก
เราไม่มีอาหารกิน
ไม่เลือกเลือกใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นแหล่งอาหารที่ยิ่งใหญ่ของเราใน
ครับ
บ้านเรา
ครับครับเนี่ยขอบคุณที่ควักประสบการณ์
ครับผม
จากที่เคยหาไม่ได้เลยอะนะ
ครับ
เลือแต่ได้นะสองโล
อืมตอนคือตอนนี้เนี่ยชาวบ้านออกลี่เวลาใช้ป้ายเรือเนี่ยไปวางอวนกุ้งตรงนี้นะครับ
ครับ
ได้วันเจ็ดไปร้อยบาทก็มี
อืมพอได้
นะครับ
พอเลือกกินแล้วนะเออ
พอเลือกกินเรือมาก
เออเอาละเลือกมาเออเออ
เรือจะกินแล้วก็เอาไปขาย นะครับแล้วได้กินอาหารที่มันสด
เอาละใช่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 
เออแล้วก็ได้ดูแลธรรมชาติรวมกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ผมไปเจอในตามลาดนั้นตามลาดต่างไล่อัน
อืม อืม
บอกว่ามาแต่ในทุ่งนี่แหละเออ
เออ แต่ว่าก็ก็พยายามที่จะอย่าจับสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับอันไหนที่ว่ามันเป็นตัวเล็กก็เราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
อืม เลือก เออ
อ่าที่จริงเราก็ปฏิเสธไม่ได้เวลาอ้วนไปว่างไม่รู้ว่ามันมีมาติดไหม
อืม
แต่ว่าด้วยด้วยจิตของเราว่าเออเราก็พยายามตัวเล็กๆก็เราปล่อยไปมั้ง
ให้โอกาสมันนะให้โอกาสมัน
อ่าให้โอกาสมันใหญ่นะครับเราจะได้บริโภคสัตว์น้ำที่มันใหญ่
เออ ครับ
แล้วก็มีธรรมราชเนี่ย ก็มาช่วย
ครับ อืม
นะครับมาช่วยดูแลมาเลยเวลารับนี่เรามีความรู้ให้มาช่วยดูแลนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
พวกเรานี่มีพร้อมหมดแล้วนี่แต่เพียงแต่ว่าเอาใจของเราเนี่ยไปใส่ในทะเลแล้วมันจะได้ใจคืนกลับมาหาเราเอง
เออเออ เออเออเออ อะไรอะไร เออ
นะครับ
บ้านเองนี่ก็
ครับผม
นี่ก็ไม่รักเอานะต้องรักบ้านเองเออ
อืม ครับบ้านเราเราก็ต้องห่วง อ่าต้องรักต้องห่วง
ใช่ใช่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับผม